ย นี่ครับ โอ้โห
บัตร 300 ครับ
นี่ครับผม
เอาคู่มาใส่ก็ได้
อันนี้บั้งแรกนะครับ นี่บั้งแรกครับ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับเราช่องพลายชัยมงคลนะครับผม วันนี้นะครับ ก็ผมจะพา FC นะครับ ไปจับปลากันนะครับ วันนี้ครับ วันนี้มีนัดครับกับเจ้าของบ่อครับ อยู่ที่ไหนโค้ชแจ็ค
สวัสดีครับ
โค้ชแจ็ค
อยู่ที่ท่าตูมนะครับ
โอ้ อยู่ท่าตูมแล้ววันนี้นะ
ครับ ครับ เราจะไปลงบ่อปลากัน
เราจะไปลงบ่อปลากันที่ท่าตูมนะครับผม
ไซส์นี้ครับ ไซส์ประมาณนี้
ได้ยินเจ้าของบ่อบอกมาว่ามีแต่ไซส์บิ๊กๆ ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ปลาดุกนะครับ
เกือบโล
วันนี้เราเดินทางกันมาทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันครับผม มีผมแล้วก็
มีแต่เซียนเลย มีแต่ฝีมือครับ
ควาญแบงค์ครับ ควาญแบงค์ในวันนี้เป็นโชเฟอร์ครับ คุณแบงค์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ควาญแพ
แล้วก็
ควาญแพวันนี้ไม่ได้มา
ควาญแจ็คนะครับผม
นี่จอมฝีมือนะครับ
ครับ นี่ครับ ควาญแจ็คครับ บอกว่าสุดยอดนะครับ ขาดไม่ได้ครับคนนี้ครับ
ครับ ได้ ผมมาช่วยปลดปลานะครับ <laughs> อย่าบนบกนะครับ
ครับ ช่วงนี้เรากำลังเดินทางครับผม ครับ ก็น่าจะประมาณสัก 30 กิโลครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับผม ก็พอดีครับ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ครับ ก็ได้โอกาสดีครับ ลงเล่นน้ำไปด้วยครับวันนี้ครับ ครับ จะหลังจากกลับมาจากแห่งานนะครับผม แล้วก็ทัวร์ตามหมู่บ้านเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าสงกรานต์แล้วครับ
ไปหาปลากลับมาก็ต้อนรับทีมงานนะครับ ครับ เพราะว่าทีมงานได้เดินทางไปตักบาตรที่สุรินทร์นะครับเนาะ
ครับ วันนี้ทีมงานเดินทางไปตักบาตรที่สุรินทร์นะครับ ก็
สามเชือกนะครับ
สามเชือกนะครับ ก็มี
เราก็จะนำ
พลายชัยมงคล เจ๊คำหมื่น แล้วก็สีดอคุณเงินนะครับ
กลับมาเราก็จะทำอาหารเที่ยงกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผมว่าเราจะได้ปลากันเยอะขนาดไหนวันนี้ครับ เดี๋ยว
มันมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ควาญสวรรค์
ก็วันนี้ผมก็ว่าน่าจะ 90% ครับ อย่างน้อยๆ นะ
แต่ผมมั่นใจเกินร้อยนะครับ
ครับผม
เกินร้อยเลยครับ
ปลาเยอะแน่เนาะ
เยอะแน่นอนครับผม
ครับ ได้ยินเจ้าของบ่อครับ บอกมาอย่างนั้นนะครับ
มั่นใจเกินร้อยเลย ยังไงก็ได้กินแน่นอนครับ
ครับผม เดี๋ยวติดตามกันนะครับผม FC นะครับ
เดี๋ยวเราติดตามถึงบ่อครับ
ครับผม ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงบ่อปลากันแล้วนะครับผม อันนี้คุณแม่เจ้าของบ่อนะครับ คุณแม่ท่านก็ได้ออกมาดูบ่อนะครับผม อันนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
เจ้าของบ่อมาแล้วครับ ลงมือได้
ครับ นี่ครับบ่อครับ
ใส่หัวอาหารหรือบ่ ใส่บ่
อ้าว มาแล้วครับผม นี่ครับ แหแรกครับ
ใส่ดิ มันทื่นเลย
ใส่แต่แนวดึงหรือไง จ้อมมันดีไปเลย มักก็ตีอะไร
มักยังเห่าขึ้นมาโลดเร็ว
เออ
บ่ได้มัดจอมไว้
ลงไปแล้วครับผมโอ้โหโดดน้ำลงไปแล้วครับ
เลิกว่าน้ำ
มือแหของเราครับ
ลึกอยู่ ลึกอยู่
ใช่โดนท่อไวโอม
เรามาลุ้นกันนะครับว่านี่แหแรกครับจะได้ปลากี่ตัวกันครับ
ไฟสดๆเลย
มันนั่นอยู่ อันคันเขามาวานเล่นๆก็ ทีละ20 โต
มุดน้ำไปแล้วครับ
ผมงงหมด ไปยืนตากแดดเลยมายืนพี่ จะไปเล่น
ฮะ
อยากเล่นน้ำซะดิ
เฮ้ยเอาเนี่ยมาหยอดวะห้อง
แต่ว่าวะ
เดี๋ยวหลังรถนี่ น้ำแข็งมาหยอด
โอ้เดี๋ยวพาเด็กด้วย
ตัดโอ้เลย จะเกี่ยวจะเดียวมาบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
บาท200เลย
จะได้ปลากันกี่ตัวครับวันนี้
บัตร300 ครับ
ประมาณไหมครับ
บัตร300
แหแรก
คือว่า
อุ้ยมาแล้วครับผมเจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ
โอ้
มุดได้ด้าอูไม่
ป้าพ่อจะไปเอาไปพ่อ
ไป
โอ้
โอ้สุดยอดครับคุณสวรรค์
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
แม่
เป็นแฟนเลย
อุ้ยปลาตัวงามเนาะ
คือว่า
งามแล้วไปเห็นเดือนมันเดียวให้กินข้าวดี
โอ้นี่ ตาเพิ่นให้หัวอาหารจน
โอ้ครับ
เอา
น่าจะหลายตัวเลยครับผมเนี่ย
โอ้กะละมังน้อยมันใช่บ่
นี่ครับโอ้โห
บัตร300ครับ บัตร 300
นี่ครับผม
เอาคู่มาใส่กันนะ
อันนี้บั้งแรกนะครับนี่บั้งแรกครับ มาทับเลย
ครับ
ช่วยกันปลดครับ
โอ้
ที่นี่ได้เด้อ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ลองอดๆเลย
เป้งๆเลยครับนี่ ปลาดุกล้วนๆเลยครับ
เอาไอ้ใส่คู่นี้บดีบ่ตัวนี้มันสะดุดดิ
เอานี่ นี่
เล่นน้ำบ่
เดี๋ยว
เป็นจังไดมันเลยลงได้ดิน้ำเลิกบ่นี่
เบิ่งปลาตัวนี้
โดดเลย
ฮะ
โดดเลยไม่ลึกหรอก
สูบข้อมึง
เลิกแห้ง ลงข้างฟังแบบไปลงน้ำพีเพิ่นไป เอาไปลงน้ำนี่ ตอนเสียวว่ะ
โอ้ ตัวเป้งๆเลยครับผมเนี่ย
ไปลง ว่าจะได้มักเล่นน้ำดิ
นอ
4-5 ขีดได้ครับตัวหนึ่งครับ
มุดได้เลย
มันโดดอยู่
โดดครับแม่
เออ
เราเศษทั้งสีดีกว่าครับ
กันครับ
นี่ตัวอ้วนนะครับ
เอาควันจักจัดการเลย
ครับ นี่เลยครับแผนกผมครับที่ผมพามาก็เพราะแผนกนี้เลย
เป็นแผนกหลักนะของควันแจ็คหนัดเรื่องปลดปลานะแต่เรื่องหวานนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ถนัดมากเลย ไม่เท่าไหร่ครับ เรื่องจับเรื่อง
จุ๊บเมียกู
อุ้ยตัวใหญ่
มัน โอ้ ป้าคือนะ
อันนี้ลูกมันครับ ภาษาเขมรเขาว่าปลาอะไรนี่แม่
แต่แนงแต่แนง
ก็มีหลายไซส์ครับผม
ไตรแนงนะครับ ไตรแนง
แต่แนง
เมียดาทมๆนะครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันมาครับ
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ปลานั้นก็มีนะครับปลาเข็งนะครับ
ลงน้ำไปแล้ว
ปลาเค็งอัน
CP
ตอนอยู่ในสระไหม
มีด้วยเหรอ
มีครับมี
เออเอามาใส่
ปลาหมอก็มี
ตอนนี้เราจะไม่เอานะครับ
เออมันใหญ่เร็วจนนี่
กินหัวอาหาร
ทุ่มเลยนะ
กินหัวอาหารเนาะ
อ่ะ
มีปลาหมอติดมาด้วย
ใหญ่ใหญ่เร็วจน
เราจะไม่เอานะครับเพราะว่าเราจะไปทำพันธุ์ต่อไป
เล็กๆเองตอนใส่ มาเค
มันปลาดุกอยู่ตรงลาบ อย่างก็ พอมาเฮิมมาเฮิมนะ
นี่บังแรกเลยครับผมพี่น้อง
หนูไม่ได้ใส่ ลุงหนูเลี้ยงบ่ ตอนนั้นหมันอยู่
ก็ผ่านไปแล้วครับนี่ครับนี่บานแรกครับนี่บานแรก
เราจะเอาไปแช่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตาย ไปล้างแล้วก็
เดี๋ยวควานแจ็คจะเอาไปสั่งใส่ถังเก็บก่อนนะครับผมเพราะว่าแช่น้ำนะครับ
ครับ อาบบ่อาบถอดเสื้อลงถอดเสื้อ
เดี๋ยวปลาจะตายก่อน ไปเอาไปแช่กันทั้งแจ็ค
ลงไปเรียนน้ำพีน่ะ ลึก
ก็เป็นบ่อน้ำสระขนาดเล็กๆนะครับผม ไม่ใช่บ่อใหญ่นะครับ
หัวน้อยๆนะครับ
เป็นบ่อน้อยๆครับ เอามาดูครับ
อะ
บานต่อไปครับผมนี่บานที่สองครับ บานลงไปแล้วครับ
เออดูหนูชมดู
เอามาลุ้นกันนะครับผมบานที่สองครับ
เจ้า
นี่เซียนของเรากำลัง สาวมาแห่มาทีละน้อยทีละน้อยครับทีละนิดทีละนิด
เฮ้น่าจะมีความรักนะครับเฮ้สีชมพู
แห่สีชมพูครับสีสันสดสวยเลย
ถ้าเจอกระรอกขาวลงมานี่ งานเข้าเลยนะครับ เอาว่าเบ้งกระรอกขาวมาโชว์งานเหรอ คุณใส่ทั้งหมด แล้วมันจะอยู่มุม น่าจะตื่นตัวนะครับไม่
โอ้ก็ได้มาครับผมประมาณหนึ่งครับ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนเข้าวันแรกเนาะมาแจ็ค
ครับ ครับ เลขก็เยอะเพราะว่า ยังไม่ตื่นตัวนะครับ
1 2 3 4 5วันนี้ได้5ตัวครับ5 6ตัวครับ โอ้มีแต่ปิ้งๆเลยวันนี้
ปลางามเนาะใส่งาม ต่อไปเป็นฝีมือควานสวรรค์นะครับ ทำไมก็
ดูว่า ฝีมือจะเจ๋งไหมครับ
เคยหากินแต่ปลาธรรมชาตินะครับวันนี้เรามากินปลาในหม้อนะครับ หม้อของ
ปลาบ่อครับปลาบ่อ
ปลาบ่อนะครับ ของคุณพ่อเขาได้เลี้ยงไว้นะครับ เอาเลยครับ โอ้โห หว่านแหไม่แตกนะครับควานสวรรค์ครับ
ใช่ล่ะ
ลึกน้ำลึก มารอลุ้นของควาญสวรรค์นะครับ ฝีมือลูกทุ่งบ้านนาของเราจะเป็นยังไง
ตึงๆ หน่อยเดียว
ฮะ มิดติ้งคือมิดจีรีใช่ไหม
มิดจีรีครับ
ควาญสวรรค์ว่าน่าจะไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเริ่มตื่นตัวนะครับ
โอ้ เดี๋ยวปลาเข็ง
โอ้ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้ แหนี่น่าจะหมาน แหนี่น่าจะหมานแต่ปลาหมอนะครับ ปลาดุกตัวเดียวนะครับ ควาญสวรรค์ครับ
โอ้ แต่ปลาเข็งครับ
ปลาเข็งกับตัวใหญ่ดีเนาะ
เฮ้ย มาปลาเข็งหน่อยเหรอ
เอาปลาเข็งก็เอาใช่ไหม
ปลาเข็งก็เอา อู้ เอาอยู่บ่
ครับ ไปปิ้งกับส้มตำเนาะ
บ้านที่สองครับ
มาดูแหที่สองของควาญสวรรค์นะครับ
มันน้อยแค่นี้ครับ
เมื่อกี้ก็ได้ปลาหมอไปเต็มๆ เลยครับ โอ้ ลื่นลงไปแล้วนะครับ โอ้ น้ำลึกตัวนี้เนาะ
ลึก
โตยังอยากลงอยู่
อ๋อ โอ้ น้ำลึก
น้ำลึกมากนะครับ ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ
น้ำกระดัง
มาลุ้นกันนะครับ ควาญสวรรค์จะเป็นยังไงครับ เอาไปอีกแหหนึ่งมาแบงค์ เย้หายใจได้ เราก็จะหว่านไปเรื่อยนะครับ คุณพ่อว่า เอา โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ แหนี้ควาญสวรรค์
โอ้ แหนี่หมาน หมาน หมาน
สองตัวนะครับ หมาน
เลยครับ
หมานของเขาคือสองตัวนะครับ ก็ฝากติดตามและรับชมช่องพลายชัยมงคลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ และให้กำลังใจควาญสวรรค์ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ